ผมนายไอรอนแมนสุดหล่อแห่งร้านการ์ตูนพี่พงศ์วันนี้ผมจะมารีวิวการ์ดไฟท์แวนการ์ดชุด CP12 โดยในชุดนี้จะเป็นซองตัดนะครับเราจะมาเริ่มดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง โดยชุดนี้จะมีการ์ดแถมพิเศษคือการ์ดแคนออราเคิลนะครับ จะเป็นเกรด3ของแคนออราเคิล แล้วในบล็อกนี้จะมีการ์ดทั้งหมด 20 ซองเราจะมาดูกันเลยนะครับ ซองแรก ซองนี้ก็จะมีแคนดาร์กเอกูราลิงโจ๊กเกอร์มี PG ด้วย ชาโดก็มี ซองต่อไปเลยนะครับ เห็นมาก่อนเลยว่ามีลูเคีย มีซองนี้มี นารุคามิ เพลมูน นารุคามิอีกแล้วแล้วก็เพลมูน ซองต่อมาเลย โอ้ซองนี้มี PG Dark ด้วยนะครับ แล้วก็มีเกรดศูนย์ตัวเริ่มของ Dark ดันการี แล้วก็เพลมูน ซองต่อมา มีลูเคียอีกแล้วลูเคียเยอะออกมา2ใบแล้ว โกพาลาดินใบแรก เพลมูนดาร์กอีเรกูล่า ซองต่อมาเลยนะครับ ซองต่อมามีนารุคามิใบแรกPG Shadow อีกแล้วแล้วก็ Roving Sword ของนารุคามิ ต่อไป เลจิงอีกแล้วเลจิงออกเยอะนะ ดาร์กเรกูล่า ดาร์กเรกูล่าแล้วก็นารุคามิ ซองต่อมา มีเนบิวล่าลอร์ดด้วยครับเป็น ลิงโจ๊กเกอร์ เพลมูน ลิงโจ๊กเกอร์แล้วก็เพลมูน ซองต่อมา มาแล้วครับกาโมของโกพาราดีแล้วก็ PG ของดาร์กูล่า นารุคามิแล้วก็ลิงโจ๊กเกอร์ ซองต่อมา ทาทูของชาโด อาร์มอนริเวอร์ของดาร์กูล่าแล้วก็เพลมูนกับลิงโจ๊กเกอร์ ซองต่อมามีไดกูล่า PG ของเพลมูน ลิงโจ๊กเกอร์แล้วก็สวัสชายของลิงโจ๊กเกอร์นะครับ ซองต่อมามีอาร์มอนรีเวิร์สอีกแล้วบัคกาลิเบเตอร์ ดัตเทลยูนิคอนแล้วก็เพลมูน ซองต่อมา โกพลาดีนสวัสชายอีกแล้วนะครับ ชาโดแล้วก็นารุคามิ ซองต่อมา ลูเคียลูเคียใบที่3แล้วนะครับเนี่ย ลูเคียเยอะมากแล้วก็มีชาโดนารุคามิ ผิดลูเคียผิด นารุคามิแล้วก็ดากิกุระ ต่อมา เพลมูน ดากิกุระชาโด แล้วก็เพลมูนเพลมูนรู้สึกจะออกเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ต่อไป ไปอีกแล้วการโม รุคามินารุคามิแล้วก็ ดักบอลทัมเปเตอร์ ตอนต่อมามีอ้าวออกติดกันเลยกาโม ดาร์กก้า2ใบ ต่อมานะครับดัตเทลยูนิคอน PG ลิงจ็อกเกอร์ แล้วก็ดันการีลิมิเต็ด มาแล้ว SP เป็นอาร์มอน ธรรมดานะครับ ชาโดเพลมูนดันกุระสองซองสุดท้ายนะครับ ซองทองสุดท้ายมีดักบอลสวัสชัยอีกแล้วเยอะมาก ชาโดแล้วก็นารุคามิซองสุดท้ายแล้วนะครับ ซองสุดท้ายมีนารุคามินารุคามิ โววิงซอสเซเบอร์นะครับแล้วก็เป็นเพลมูน หมดแล้วครับ สามารถหาซื้อการ์ดชุด CP12 ได้ที่
แล้วสรุปว่า SP มันออกกี่ตัวครับเนี่ย
ร้านการ์ตูนพี่พงษ์ครับ SP ทั้งหมดเมื่อกี้เห็นใบเดียวนะครับแต่ปกติแล้วต้องออก2ใบนะครับ เดี๋ยวจะหา SP อีกใบหนึ่งก่อน เนี่ย SP เป็นกาโมอีกใบครับเป็นกาโมลิเบเรเตอร์ของโกพาราดิ
สรุปว่ามี SP แค่2ใบเองเหรอ
2 ใบครับบล็อกละ2ใบครับ
ไม่ใช่นะ มันน่าจะเยอะกว่านี้ลองดูสิ
บล็อกละ2ใบครับแล้วก็ นี่ในชุดนี้แค่นี้ไม่มี อ๋อมี SP เป็นใบนี้อีก1ใบ
ลองดูซิ SP ทั้งหมดมีกี่แคนแล้วก็แคนละกี่ใบ
SP ตอนนี้มี2แคนคือ โกพาราดีนลิงจ็อกเกอร์ อ๋อมีนี่อีกด้วย SP เป็นเพลมูน ส่วนอันนี้ นารุคามิไม่มี SP นะครับ อ๋อมีนี่เป็น SP อามอน SP มีทั้งหมด4ใบนะครับ ในบล็อกนี้มี
ซึ่งแต่ละบล็อกอาจจะไม่เท่ากันใช่ไหม
SP ใช่ครับเพราะว่าบล็อกก่อนหน้านี้ที่เปิดลองดูก่อนแล้วมีแค่2ใบครับ แต่ SP น่าจะมีขั้นต่ำป่ะ ตอนนี้ขอจบการรายงานครับผมไอรอนแมนสุดหล่อแห่งร้านการ์ตูนพี่พงษ์